สวัสดีครับ ท่านผู้ชม เกษตรกรท่านที่เลี้ยงวัวเลี้ยงควาย เลี้ยงแพะแกะทุกท่านนะครับผม เมื่อนี้ผมนายประยงจากไร่ตระกูลปรีเลี่ยมนะครับ ก็ได้พามาชม แปลงหญ้าไนแปลงที่ปลูกใหม่นะครับผม ก็ได้10 มือพอดีนะครับ ฮอด มือนี้นะครับผม ก็ได้ พามาเบิ่งนะครับ ว่าหญ้า10 มือ กำลังจะแตกหนอขึ้นมาดีพอสมควรนะครับ แปลงหญ้าไน แปลงนี้ปลูกเพิ่มอีกขยายพันธุ์อีก3 ไร่นะครับ เพื่อจะให้ ท่าน ออเดอร์ลูกค้าที่เพิ่นสั่งมาไปปลูกนะครับผม แปลงนี้ผมก็ได้รองพื้นด้วยปุ๋ยขี้ไก่นะครับ ก็รู้สึกว่า10 มือ แตกหนอขึ้นมาดีนะครับผม แปลงนี้ก็ลง ท่อนพันธุ์ไร่ละตัน คือเก่านะครับ เพื่อจะ ให้ได้คุ้มหญ้าธรรมชาติ ได้ดีนะครับ แปลงนี้ก็ทดลองรองพื้นด้วย ปุ๋ยขี้ไก่แกบนะครับ ว่าจะออกมา เร็วขนาดไหน จะได้ตัดท่อนพันธุ์ เร็วกว่าที่บ่รองพื้นปุ๋ยขี้ไก่นะครับ นี่นะครับ แปลงนี้คือลงท่อนพันธุ์ ไร่ละตันนะครับ กำลังแตกหนอขึ้นมาอย่างสวยงามนะครับ เพราะว่าผมได้เอาปุ๋ยขี้ไก่รองพื้นนะครับ ครับท้ายให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ แปลงนี้ได้10 วันนะครับผม ก็กำลังจะแตกหนอ นะครับ เอามื้อนี้ก็ ไร่ตระกูลปีเลี่ยมก็เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับ มื้อหน้าผมก็จะได้มาถ่ายให้เบิ่ง ใหม่ไปเรื่อยๆนะครับจะถ่ายเป็นระยะระยะไปนะครับ ว่าหญ้าจะ งามขึ้นมาเร็วขนาดไหนนะครับผม เอามื้อนี้เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ